ไปไปไป ทำไมผมเห็นคุณมองแต่เด็กจังเลยคุณอยากมีหรือไง
ไม่ คุณ คุณดูน้องน้ำตาลเขาร้องได้ทุกเพลงเลยนะ
ไม่ เอาตรงนะถ้าอยากมีก็บอกผม
อะไรเนี่ย
ผมรับรองได้ว่าไม่เกินเดือนหรอก
ทำไม
และตอนนี้ผมบอกเลยว่าพี่ๆครึ่งประเทศอ่ะเขายอมรับเราได้อยู่แล้ว มันจะผมจะบอกให้นะ มันจะแหวกกฎ แห่งการเป็นศิลปินเลยท้อง
ท้อง
ท้องโตๆแล้วขึ้นมาร้องเพลงถูกไหมพี่พี่
คุณหรือเปล่าที่จะท้องโตๆอ่ะ
ผมจะเอาที่ไหนมาท้อง
มีมีมี
ทุกคนครับสุดกี้แปลว่าอะไรนะ โอ้โหเล่น ติ๊กต็อก กันหมดทุกคนเลย
สุกี้ที่จริงก็ไม่ได้แปลว่ารัก
จะพูดนะ